สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเราชาวอริยะและผมสุริยันล่ำสารอีกครั้งครับกับรายการอริยะชวนคุย ซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องจักรกลก่อสร้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเป็นการใส่บุ้งกีนะครับถอดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ก่อนใส่เนี่ยบุ้งกีของเรานะครับ ของโกเบเราก็จะมี O-ring หูบุ้งกีแบบนี้นะครับทุกรุ่นจะมีแบบนี้นะครับมีทั้งหมด4เส้นนะครับ2จุดนี้แล้วก็2จุดนี้ งั้นอย่าลืมนะครับ วิธีการใส่ง่ายๆไม่ยากนะครับ ประกอบแล้วก็ดึงแต่ระวังนิดนึงนะครับ ระวังนิดนึงนะครับว่าตรงนี้มันอาจจะคม เดี๋ยวโดนมือเรานะครับหรืออาจจะใช้เชือกฟางเล็กๆก็ได้ช่วยรีดช่วยดึงนะครับช่วยดึง นะครับเช่นกัน ครับ แค่นี้เองครับอันนี้ก็ใส่ไว้รอแล้วนะครับเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปก็ ใส่บุ้งกีนะครับ การใส่ก็เทคนิคง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเราถอดอะไรทีหลังก็ใส่อันนั้นก่อนเมื่อกี้เราถอดปลายอาร์มก่อนนะครับ อันนี้ต้องใช้ความแม่นยำนิดนึงนะครับสำหรับสายตาคนขับนะครับ ใส่อันนั้นก่อนความหมายคือเราจะใส่แป๊บนะครับ ใส่แป๊บที่เราเตรียม โอเคเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับเหมือนแบบนี้เลยยก สวิงมาหาสลักเลยครับ ง่ายนะครับ นี่นะครับ บอกด้วยปลายนิ้วก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ครับ ก็ เหมือนเดิมครับสลัก นะครับ ก็หมุนหานะครับตำแหน่งนะครับ หมุนหาตำแหน่งนะครับ แล้วสอด เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็จะเป็นการใส่ที่ปลายอาร์มนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับถอดได้เลยถอดได้เลยเห็นไหมครับไม่มีอะไรนะครับ หนักนิดนึงนะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับง่ายๆ ไม่ต้องใช้ค้อนเลยนะครับ ครับจบแล้ว ที่เหลือก็ ล็อกนี่คืน เหมือนเดิมนะครับ ใส่ เรียบร้อยนะครับจบนะครับแค่นี้ครับผมยังไม่ได้ใช้ค้อนเลยนะครับเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นรถที่ถูกใช้งานมาแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นรถใหม่ก็อาจจะง่ายแต่ว่าเทคนิคนี้ ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้ตลอดเผื่อบางทีเราเอาหูบุ้งกีเอาปลายอาร์มไปเชื่อมไปพอกไปฟ้าน แต่ alignment นะครับหรือแนวอาจจะไม่ได้บิดนิดๆหน่อยๆอันนี้ค้อนก็ยังจำเป็นอยู่นะครับแต่นี่คือ เรามาแนะนำในที่ทำได้ง่ายด้วยตัวเองบางทีนะครับถ้าท่าน ชำนาญแล้วเนี่ยสามารถทำด้วยคนคนเดียวเปลี่ยนบุ้งกีหนึ่งลูกได้เลยครับและนี่ก็เป็นสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ชาวอริยะของเรานำมาฝากกับชาวล้อเหล็กกับทุกๆท่านนะครับ การถอดเปลี่ยนบุ้งกีอย่างง่าย สามารถทำด้วยตัวท่านเองนะครับนำเอาไปปรับใช้กับรถขุดทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ท่านมีอยู่นะครับสามารถติดตามข่าวสารดีๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนด้านล่างนี้นะครับหรือติดต่อสอบถามบริษัทอริยะอีควิปเมนต์30 สาขาใกล้บ้านท่านบริการเยี่ยมอะไหล่พร้อมทุกที่ทั่วไทยครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ